สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ Morning ครับ Morning ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการ เล่นหุ้นตัวไหนดีประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับอ่ะก็ ธีมนี้ก็เป็นธีมดูหุ้นร้อยตัวนะครับ เป็นหุ้นเล็กนะฮะทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัว เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนอื่นขออัปเดตเซตให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งเซตปิดได้ประทับใจมากๆเลย นะ นี่ ดูดิ นะครับ ไม่คิดว่าวันศุกร์จะกลับมายืนได้นะ ถ้าเกิดยืนอย่างนี้ได้นะฮะ อาทิตย์หน้านะครับ สิ่งที่อยากจะเห็นคือการทำแท่งเขียวนะ แท่งเขียวหน้าตาแบบนี้ก็ได้นะฮะ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ยังดีนะ แต่อย่าสั้นๆนะ อย่าตรงนี้อย่าสั้นๆนะ นะ นะ ขอแท่งเขียวแล้วก็ ขอให้ยืนเหนือ หนึ่งห้าห้าเจ็ด จะเป็นการกลับตัวกลายเป็นต้นเทรนขาขึ้นนะครับ นะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ออกทรงนี้ เออ แต่ถ้าเกิดยืนไม่ได้ ทีนี้ หรือไม่ก็มีการทิ้งไส้บนยาวๆอย่างนี้ ทิ้งไส้บนยาวๆแบบนี้นะครับ นะ ก็จะลงแล้วก็จะทำแท่งแดงยาวแบบนี้ในสัปดาห์หน้า เออ ก็ใครคิดว่ายังไงบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับ หุ้น เซเว่น Up นี้ไม่ติดสแกนมานานมากๆ ทรงนี้เป็นทรงไต่ขึ้นนะเนาะ แต่ ผมคิดว่าไม่คุ้มนะฮะ เกมนี้ไม่น่าจะคุ้มที่จะเล่นครับ เพราะว่า stop loss ก็ลึก หรือจะใช้ stop loss ตรงนี้อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เหรอ ในขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ คุ้มไม่คุ้มเพื่อนๆลองไปคำนวณดูนะครับ ตัวถัดมาครับ เอ เอ วี ตอนนี้เขากลับมาเล่นธีมการท่องเที่ยวที่โหแทบจะไม่มองไม่เห็นเลยว่ะ นะ คุณมองเห็น ความสดใสในอนาคตของกลุ่มการท่องเที่ยวไหม ส่วนตัวนะ มองว่ายังไม่ค่อยเห็นแต่ว่าตัวนี้เติบโตนะครับ อ่ะ ก็สามารถเล่นได้แบบสั้นๆนะฮะ ถ้าเกิดมีการพักสั้นๆ ออกข้างในลักษณะนี้อีกก็จะเป็นจุดซื้อนะครับ แนวต้านข้างบน นะ แนวต้านข้างบนก็มองไว้ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ หุ้น เอ แคป ตอนนี้กำลังเคลียร์บนอยู่นะฮะ ก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ แต่ถ้าให้ดีนะครับ รับ หนึ่งจุดห้า เนี่ย น่าจะเซฟ นะครับ หรือถ้าเกิดเขาไม่ไปต่อแล้วก็จะมีแนวรับด้านล่างนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ หุ้น เอ ซี อี สุดท้ายกลับมาปิดในราคาเปิดนะฮะ สี่จุดหนึ่งหก ก็ยังคงเป็นไซด์เวย์นะครับ กรอบคือ สี่จุดศูนย์สี่ ด้านบนคือ สี่จุดหกศูนย์ ครับ หุ้น Advance ก็ติดกับเขาด้วยนะเนี่ยนะเป็นขาขึ้นนะครับ ใครที่ตามหุ้น Advance อยู่ก็แนวต้านคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ หุ้น เอ ไอ ที ตรงนี้ยังคงขึ้นได้ต่อเนื่องแนวต้านทางจิตวิทยาอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ ใกล้จะถึงแล้วมีโอกาสโดนกดตรงนั้นได้นะครับ หุ้น เอ อาร์ เค โซนนี้มันเป็น sideway down นะฮะ แนวต้านก็เห็นแล้วนะ หนึ่งจุดศูนย์สอง สัปดาห์หน้าอาจจะลงมากระทบแนวรับได้นะครับ หรืออาจจะทะลุก็ได้นะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งชุดนี้ยังคงเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะครับ หุ้นอมาตะ โอ้โห ขึ้นไปถึงแนวต้านแล้วนะครับ ก็แนวรับของเขาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง ครับ หุ้น เอ เอ็ม ซี ชุดนี้ยืนไม่ได้นะนะ วันนี้ไม่สามารถยืนได้ ก็ลุ้นสัปดาห์นี้ถ้ามีการพักอยู่ในโซน หก บาทเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้อยู่นะครับ เอ เอ็ม อาร์ ชุดนี้ไม่มีอะไรผมข้ามนะฮะ เอ โอ ที ชุดนี้กลับตัวครับนะ ก็ต้องขอบอกว่ากลับตัวแนวต้านอยู่ที่ หกสิบสาม บาทครับ เอ เอส พี ชุดนี้น่าสนใจนะฮะ Stop Loss ใช้เป็น สามจุดสี่ ได้ แนวต้านอยู่ที่ สามจุดหกแปด ครับ หุ้น B พักตัวนะฮะ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นแนวรับของเขาไหม แนวรับของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับในสัปดาห์หน้า หุ้น บี เอ แนวต้าน สิบสองจุดสาม หุ้น บัฟส์ ไม่เจอกันนานมากเลยอะไม่ได้พูดถึงหุ้น บัฟส์ มานานมากแล้ว แนวรับของเขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสามเจ็ด ทรงนี้มีโอกาสลงมารับได้อีกนะครับ แล้วก็หุ้น B เป็น sideway down ไม่มีอะไรตรงนี้ระวังตัวดีๆ มีโอกาสทะลุ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ลงมานะครับ หุ้น บี บี แอล ชุดนี้ทำฐาน Stop Loss หนึ่งร้อย บาทง่ายมากเลยนะฮะ หุ้น Beauty ยังคงเป็น sideway down ระวังตัวมีโอกาสทะลุ หนึ่งจุดสามสี่ ลงมา ต้องเรียกว่าหลุดสิเนาะ พอทะลุแล้วหัวใจมันเต้นนะฮะ อ่ะ หุ้น บี อี เอ็ม พักตรงนี้ค่อนข้างสวยครับ Stop Loss ใช้ แปดจุดหนึ่ง ได้ หุ้น B กลิม แนวรับที่ตีไว้ สี่สิบสองจุดห้า ถึงแล้ว แนวรับถัดไปคือ สี่สิบเอ็ดจุดแปด ครับ หุ้น บี เอ็ม ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ขอผ่านนะ หุ้น บี พี พี ชุดนี้แนวรับก็โซนนี้เลยครับ สิบแปดจุดหนึ่ง แนวรับถัดไปอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ครับ หุ้น บรูค ชุดนี้ก็ไม่มีอะไรลงมาแตะที่แนวรับมีการดันขึ้นไปแนวต้านของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ หุ้น บี ที เอส ชุดนี้ยังคงไปต่อได้แนวต้านประมาณ เก้าจุดสาม ครับ หุ้น ซี พี เอฟ ไม่ไปไหนเลยนะฮะ ทำฐานคิดว่าไม่ได้หรอกครับ คิดว่าน่าจะลงมาแตะ ยี่สิบห้า บาทอีกครั้ง อาจจะเจอในสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับ ตรงนั้นเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงของ ซี พี เอฟ นะครับ หุ้น ซี พี ไอ ชุดนี้มันกลางเทรนเกินไปนะ แนวต้าน สามจุดห้าแปด แนวรับประมาณ สาม บาทครับ หุ้น ซี พี เอ็น ระหว่างเราโดนแรงขายกดนะครับ โซนนี้เนาะ แนวรับของเขาก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบห้า บาท ซี พี เอ็น Lead ก็ติดกับเขาด้วย แต่ตรงนี้สวยนะ นะ ตัว ตัวนี้สวย ตัวนี้ไม่ใช่หุ้นนะฮะ เป็นตัวกอง REIT เนาะ ก็ มีสภาพคล่องที่ พอสมควรไหม มีไหม <laughs> เปิดมาไม่มีเลยนะ สภาพคล่องน้อยนะครับ ก็เน้น เทรดเอาปันผลนะ แล้วก็ถ้าได้ราคาที่ต่ำๆก็ดีนะ รอแถว สิบเก้าจุดห้า อะไรเงี้ยก็น่าจะได้ แต่ชุดนี้ถ้าเก็งกำไรก็น่าจะเก็งกำไรได้น้อยนะครับ เพราะว่าปริมาณหุ้นของเขามีให้เล่นค่อนข้างน้อยนั่นเอง หุ้น ซี อาร์ ซี มีการกลับตัวซึ่งไม่แข็งแรงนะครับ ต้องระวังผมมองไว้แนวรับประมาณ สามสิบสอง บาท หุ้น ซี เอส พี นะครับ ตรงนี้กลางเทรนใครรันมา follow ได้แนวต้าน สองจุดเก้าสี่ ตรงนี้ไม่มีจุดซื้อนะครับ แล้วก็หุ้น Home Pro ลงมาใกล้แนวรับมากๆที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะ รอดูสัปดาห์หน้าถ้าถึงก็ บอกกันด้วยนะฮะ หุ้น ดี แท็ก นี่ก็กลับตัวกับเขาด้วยนะฮะนี่ถือว่าเป็นการกลับตัวแนวต้านอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า ครับ หุ้น อี ซี แอล ชุดนี้ ออกข้างไม่มีอะไรนะครับ หุ้น อี พี จี ปิด สิบสามจุดสอง นะ สัปดาห์หน้าผมมองกรอบไซด์เวย์นะครับ แนวรับ สิบสอง บาท หุ้น E Star ชุดนี้ไม่มีอะไรนะครับ ข้ามนะ หุ้น โฟร์ นะครับ กลับตัวในคลื่นย่อยตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ อู้ยืนแนวต้านได้ด้วย ถ้าสัปดาห์หน้านะครับ คิดว่าน่าจะมีการลงมาที่แนวรับตรงนี้ก็คือ สิบสี่ บาทก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ F Smart แนวรับผมยังคงให้ที่เดิมนะครับ ใครที่รันเทรนมาขายได้ที่แถว สิบเอ็ดจุดหก ตรงนี้นะครับ เป็นโซนในการขายเนาะ แล้วก็หุ้น Finansia ยืน ห้าจุดหนึ่ง ได้ก็จริงแต่ภาพรวมเป็นขาลงนะครับ ตรงนี้ยังไม่น่าสนใจนะ หุ้น จี บี เอ็กซ์ ชุดนี้กลับตัวในคลื่นย่อยขาขึ้น แนวต้านของเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ครับ หุ้นเจลอันนี้ผมข้ามนะ ไม่น่าสนใจนะครับ หุ้น จี เจ เอส เป็นขาลงทั้งชุดแล้วก็ตัวเล็กมากนะครับ ขอข้ามไปเลยนะฮะ หุ้น Glocon ชุดนี้อยู่ในโซนของแนวรับ ใครที่ไปได้ หนึ่งจุดหนึ่งสาม หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ยน่าสนใจ แนวต้านของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก นะครับ หุ้น กัฟ กลับตัวแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ากลับตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แนวต้านเขาใกล้แล้วนะครับที่ สี่สิบเอ็ด บาท หุ้น Home Pro ชุดนี้ผมคิดว่าเป็นการดีดเพื่อที่จะลงต่อนะครับ ใครที่รันเทนมา จะต้องบอกไงที่ใครที่ห่อมา ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ stop loss ของเขาปัจจุบันจะอยู่ที่ สิบสอง จุดสี่ ครับ หุ้น ไอ ไอ จี กลางเทรนเลยไม่มีอะไรผมขอข้ามนะครับ หุ้น ไอ แอล เอ็ม ชุดนี้จ่อเบรก เพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีถ้ามีการทำ high สีเขียวเหนือ สิบสี่จุดหนึ่ง ได้แล้วก็เขาจะเป็นจุดที่จะวิ่งต่อนะครับ หุ้น ไอ เอ็น จี อาร์ เอส ไม่มีอะไรข้ามนะครับ หุ้น InTouch ก็ไปแล้วนะครับ ไปดาวอังคารแล้วอันนี้ไม่ตามนะครับ หุ้น ไอ อาร์ ซี พี ชุดนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอข้ามเลยนะ คือกราฟมันไม่สวยนะครับ หุ้น ไอ ที ดี ชุดนี้มีการกลับตัวให้เห็นนะครับ แนวต้าน สองจุดสี่สี่ ครับ หุ้น J ชุดนี้พักสวยครับ แนวต้าน สามจุดหนึ่งหก ครับ หุ้น Jazz ยังเป็นขาลงอันนี้ข้ามไปเลยนะฮะ หุ้น Jazz Eve อ่า มีจ่ายปันผลใช่ไหม เอ็กซ์ ดี อ่า โอเค มีการจ่ายปันผลนะครับ ใครที่อยากจะลงทุนในระยะยาว เน้นการกินปันผล ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมีการจ่ายปันผลทุกๆ สาม เดือนนะครับ แนวรับถ้าให้ดีก็ให้ได้สัก เก้าบาทสามสิบ เก้าบาทสี่สิบ นี่น่าจะดีนะนะครับ หุ้น เจ เค เอ็น ยังคงเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนี้ข้ามไปเลยนะครับ หุ้น เจ ที เอส ชุดนี้เริ่มกลับตัวสวยแล้วแนวต้าน หกสิบเจ็ด บาท หุ้น เจ ดับเบิลยู ดี ชุดนี้ sideway ออกข้างนะครับ แนวรับถ้าให้ได้ก็ สิบสี่จุดสาม น่าสนใจอยู่นะฮะ หุ้น K-Bank กลับตัวจ่อทะลุรอบสอง แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ครับ หุ้น คิส ยังคงเป็นขาลงอยู่ อันนี้ข้ามนะครับ หุ้น เค เค พี กลับตัวนะครับ แนวต้าน ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะครับ หุ้นคุณสวยครับ ยืนได้ด้วยนะฮะ อ่ะ รอดูสัปดาห์หน้าน่าจะมีจังหวะในการย่อให้เห็น แนวรับของเขาจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง แนวต้าน สามจุดสี่สอง ครับ หุ้นลานาหมดแล้วนะฮะ เสียทรงขาขึ้นแนวรับของเขาอยู่ที่ สิบห้า บาทครับ หุ้น M นี่สวยมากนะครับ แนวต้านถัดไปมองที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ หุ้นมาโคชุดนี้ขึ้นพักทะลุแนวต้าน แปดสิบสาม สตางค์นะ น่าสนใจอยู่นะ หุ้นเมเจอร์ อันนี้ sideway ออกข้าง ผมเกรงว่ามีโอกาสลงต่อมากกว่าขึ้นนะครับ ถ้าเด้งก็คงเป็นการเด้งระยะสั้นๆเนาะ หุ้นแมคโคร อันนี้สวยมากเลยนะครับ อาจจะมีแรงขายกดโซนนี้ได้นะ สี่สิบ บาท แต่ถ้าเกิดทะลุไปได้ก็ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบหก นะครับ นั่นคือแนวต้าน หุ้น เอ็ม บี เค ชุดนี้กลับตัวเรียบร้อยนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด ครับ หุ้นเมตา หุ้นอะไร เฮ้ยเขาคือหุ้นอะไร มีปริมาณให้เล่นพอสมควรนะฮะ แต่ว่าเป็นหุ้นต่ำบาทต้องระมัดระวังนะครับ กับตัวในคลื่นย่อยก็จริง แนวต้านอยู่ที่ หกสิบห้า สตางค์ แปดสิบ สตางค์ แปดสิบห้า สตางค์นะครับ หุ้นเม็ดโคนะฮะ แต่ละตัวเนี่ย อืม มา อันนี้ไม่มีไม่มี volume ให้เล่นผมข้ามนะ เทรดกันร้อยสองร้อยตัวแค่นั้นนะฮะ ต่อช่อง หุ้นมิว อ่ะ ตรงนี้แนวต้านไปซื้อแนวรับดีกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หุ้นมอชุดนี้กลับตัวสมบูรณ์แบบครับ แนวต้าน หนึ่งจุดสี่ห้า หุ้น เอ็น เอส แอล อู้ยืนได้ ยี่สิบเอ็ด บาท แนวต้านถัดไปคือ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ หุ้น เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ชุดนี้เป็นขาลงไม่สนใจนะ ข้ามไปเลยนะ หุ้น โอ อาร์ มีการเด้ง แต่มุมมองคือเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ มีโอกาสกระทบ ยี่สิบเจ็ด บาทอีกรอบหนึ่งนะ หุ้นเพิ่ม พี อี อาร์ เอ็ม ชุดนี้ ก็น่าจะเป็นการเด้งอยู่ในกรอบนะฮะ แนวต้านประมาณ สองจุดแปด ครับ หุ้น พี เค อันนี้ข้ามเลยนะ ไม่มีอะไรนะครับ หุ้น แพน บี ก็ อ่ะ มีแรงขายมากดอีกแล้ว แถวแถวแนว หก บาท ซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ผ่านนะครับ แนวรับของเขาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก ครับ หุ้นพรามเป็นขาลงขอข้ามนะครับ พี ที อี พี เป็นขาลงชัดเจนเลยนะครับ แนวรับของเขา โซนโอ้มีมีโอกาสเด้งได้ในสัปดาห์หน้าเป็นการเด้งแค่สั้นๆนะครับนะ พี ที ที อี พี มาก็มีไซเรนผ่านหน้าบ้านเลยนะครับ โอเค ขอให้ปลอดภัยนะครับอ่ะ พี ที ที จี ซี ชุดนี้รอรับที่ ห้าสิบสี่ บาท มีโอกาสเด้งสั้นๆได้นะครับ หุ้น คิว เอช อันนี้ข้ามเลยนะ ดูเขาแปลกๆ และถ้าเกิดใครห่อมามีหลุด สองจุดหนึ่งแปด จะต้องคัดนะครับ หุ้น อาร์ เจ เอช อันนี้ไม่น่าสนใจนะ เสียทรงขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ค่อยว่ากันเนาะ หุ้น อาร์ พี ซี ชุดนี้ โอเค ถ้าเกิดมีการพักโซน หนึ่ง บาทถ้วนนะครับ จะน่าสนใจอยู่นะ มันจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ หุ้น อาร์ เอส มีการเด้งระยะสั้นมุมมองเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ หุ้น อาร์ ดับเบิลยู ไอ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อเช่นกันนะ หุ้น ซาบีน่ากลับตัวแล้วนะครับ ย่ำอยู่ที่ สิบแปดจุดแปด มาสองรอบแล้ว ตอนนี้เตรียมที่จะขึ้นไปปะทะ สิบเก้าจุดห้า ใช่ไหมเนี่ย ใช่ สิบเก้าจุดห้า จ่อขึ้นนะฮะ อันนี้มีโอกาสกลับตัวสูงนะครับ หุ้น แซด ไม่มีอะไรเนาะ ผมข้ามนะครับ หุ้นสวัสด์กลับตัว ไม่กลับเว้ย ยืนไม่ได้ เอ้ย ยืนไม่ได้ นะ เออ นี่ก็ดูมาอยู่แต่ปรากฏว่าเคลียร์บน เคลียร์บน เคลียร์บนหมดเลย แรงขายกดนะครับ แนวรับอยู่ที่ หกสิบห้า บาทครับผม หุ้น เอส ซี บี กลับตัวไหม กลับตัวแต่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เป็นไซด์เวย์ในกรอบข้างบน ระวังโดนแรงขายกดที่ราคา เก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับ ระวังให้ดีนะฮะ หุ้น เอส ซี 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 ตรงนี้จ่อลงมากกว่านะครับ ผมมองแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ หุ้น เอส ดี ซี ชุดนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่น่าสนใจข้ามไปเลยนะฮะ หุ้น ซีเคียว น้องใหม่มาแรง แซงดอยเลยนะฮะ นะ ทำฐานอยู่นะครับ ยี่สิบสามจุดห้า แนวรับคือโซนนี้เลย หุ้น เอส เอฟ ทำ Tender Offer อยู่อันนี้ข้ามไปเลยนะครับ หุ้น เอส เอฟ ที นะครับกลับตัวเป็นขาขึ้น ทั้งชุดยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ ตัวนี้ไม่ใช่แนวรับนะครับ ก็ใครที่ run trend มา run ได้ แต่ใครที่มาทีหลังอย่าเพิ่งเข้านะฮะ หุ้น เอส ไอ ซี ที ชุดนี้การเด้งเพื่อลงต่อไม่มีอะไรนะครับ หุ้นซิงเกอร์ หมดแล้วนะฮะนะ กลายน่าจะเปิดขาลงแล้วนะ แนวรับของเขาอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า ครับ หุ้นสกีก็น่าจะจบเช่นกันนะครับ แนวรับอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ เก้าสิบสี่ สตางค์นะนะ หุ้น เอส เค เอ็น ชุดนี้พักได้สวยอยู่นะครับ แนวรับ เจ็ดจุดสองห้า ได้อยู่นะครับ หุ้น เอส เอ็ม พี ซี ชุดนี้ขึ้นไป โอ้ สิบเอ็ด บาทเด้อนะ แนวรับอยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ หุ้น เอส เอ็น เอ็น พี ชุดนี้ทำฐานกลับตัวเตรียมไปปะทะแนวต้านที่ สิบสามจุดสี่ ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายหุ้นโซล่าพักตัวไม่มีอะไร เป็นการพักเพื่อที่จะลงด้วยนะครับ แนวรับ หนึ่งจุดเจ็ด นะอ่าถือว่าจุใจเลยนะครับสำหรับทุกๆวันเสาร์เราจะอัปเดตหุ้นตัวเล็ก จริงๆ บางตัวก็ไม่เล็กนะ แต่มันติดสแกนมานะครับ หุ้นตัวเล็กที่มีปริมาณหุ้น ผิดปกติในกรอบสัปดาห์นะครับ ถ้าดาหน้ามีตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอฝากคอร์สสร้าง Passive Income จาก Cryptocurrency และ DeFi สำหรับใครที่อยากจะ invest ในเหรียญ Cryptocurrency เขาว่ากันว่านะครับ ควรจะแบ่งพอร์ตสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มาลงในฝั่งตลาดโลกใหม่นะ ก็คือตลาดคริปโตแล้วก็ DeFi นั่นเอง เป็นการลงทุนที่น่าสนใจนะครับ ในคอร์สนี้สอนตั้งแต่ step by step มือใหม่ สามารถที่จะเริ่มเรียนแล้วก็เริ่มลงทุนได้เลยนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมและช่อง Money Hero คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย